สวัสดีค่ะ เรามาเช็คกลุ่มฝนค่ำคืนนี้กันนะคะ ว่าจะไปตกที่จังหวัดใดบ้าง ส่วนมากก็จะเป็นจังหวัดทางภาคอีสานนะคะ ก็เพราะว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย มีกำลังแรงขึ้นค่ะ แล้วก็ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะ ปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ลักษณะเช่นนี้ก็ทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือนะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะ กลุ่มเมฆฝนนะคะ ก็ได้ปกคลุมบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ สุโขทัย อุตรดิตถ์ หนองคาย หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม เพชรบูรณ์ ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา สระแก้ว ปราจีนบุรี นครนายก ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ชุมพร ระนอง สุราษฎร์ธานี และพังงาค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆก็ได้ทราบแล้วนะคะ กลุ่มเมฆฝนเนี่ยไปจังหวัดใดบ้างนะคะ นอนหลับฝันดีค่ะ แล้วพบกับ Nui's day ใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย